Mini heart นั่นแน่ หวังว่าคงจะไม่ตกนะจ๊ะ โอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกสาวหล่าอยากไปอยู่ท่งนา Channel นะคะ มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอก็คือ เงี่ยนบักเขือจ้ะพี่น้อง ก็ซุปบักเขือนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงก็มีแค่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง มาจ้ะ บ่เว้าหลาย มันสิเซ็ง นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งตั้งแต่มื้อเช้าแล้วล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ อุ๊ย ขออภัยในตัวโยกเด้อจ้าเด้อ มา บ่เว้าหลาย ต่วยก่อนเลยเนาะจ้า แซ่บๆ นำกันมาเด้อ ผักกะมีอย่างเดียว เขาเรียกอะไรนะ ฟิลเล่ป่ะ น้องกรอบๆ อร่อย มาเลยจ้า กินกับหมูกระทะคือสิแซ่บ ค่ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องชมอยู่จังหวัดใด ก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อ กับข้าวกับบ้านนอก มีอย่างเดียว แซ่บ มาโตโยก ขออภัยจ้ะ ลมห่วยๆ โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว บ่มีผักอันสะระแหน่เนาะ ถ้ามีสะระแหน่ก็จะพอดีเลยพี่น้อง แซ่บ มันจะหอมเนาะ แล้วก็ผักชีไปเรื่อย มันจะเข้ากันแฮง แต่ว่าเผอิญว่ากำลังปลูกอยู่ มินิฮาร์ท นั่นแน่
I love you.
ซื้อมา 50 บาทได้หลายๆ ค่ะ กินผู้เดียวคือเก่า บรรยากาศร่มเตินๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มากินอั่วกินอ่างคือเก่าพี่น้อง ก็สิไปหลังไมค์คือเก่าล่ะ เพราะว่าเปิดร้านค้าเนาะพี่น้อง เปิดร้านค้านำ อันบ่มีเวลามานั่งอันเว้านำพี่น้องโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาก็ย้านพี่น้องลืมหั้นละ มากินอั่วกินอ่างซื่อๆ เนาะพี่น้อง ก็ฝากให้เด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแน่ แซ่บหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า